สวัสดีครับพบผม kruaek นะครับเป็นประจำทางช่องทุก kruaek เลขพยากรณ์และทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาทางช่อง YouTube นะครับวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางช่อง YouTube เช่นเคยครับกลุ่มเลขวันนี้ก็คือ หกห้าหกแปด นะครับ หกห้าหกแปด kruaek ตั้งชื่อว่าเล่นใหญ่ให้ลงตัวจะเป็นอย่างไรมารับฟังรีวิวกันเลยนะครับ แน่นอนว่ากลุ่มเลขวันนี้นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่ แต่ว่ามีแค่สองคู่นะก็คือ ห้าหกหกห้า แล้วก็ หกแปดแปดหก นะครับอีกเลขเป็นคู่ซ้ำไปดูพื้นฐานได้ที่ช่อง kruaek นะ หกห้าห้าหก หกแปดแปดหก นะครับหรือใครไอชมรีวิวสามตัวนะก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มสามตัวที่เคยทำไว้แล้วก็มี ห้าหกแปด แปดหกห้า นะครับ เลขสองตัวและเลขสามตัวเวลาค้นในช่องคุยกันแนะนำว่าเวลาพิมพ์ก็ ห้าหกแปดวรรคแปดหกห้า อ่านะครับแล้วก็จะมันจะเด้งมาหรือจะพิมพ์ตัวเลข ห้าหกแปด หรือ แปดหกห้า ก็ได้แล้วก็ วรรคนิดนึงแล้วก็เขียนว่า kruaek เนี่ยมันจะขึ้นในที่ช่องจะมันจะเร็วกว่านะครับ แนะนำแบบนี้ละกันอ่ะโอเคมาเรามาลงดีเทลเจาะลึกว่าอะไรอย่างไรนะครับที่เป็นเล่นใหญ่ให้ลงตัวนะครับก็พอบอกว่าเล่นใหญ่ให้ลงตัวมันเป็นแนวคิดการตัดสินใจของเขาชอบชอบเล่นใหญ่ชอบอะไรประมาณนี้นะครับมาดูสี่ตัวท้ายก่อนเลยแล้วกันครับจุดว่าเล่นใหญ่นี่มาแน่นอนเห็นปุ๊บก็ต้องรู้เลยว่าkruaekก็มองจากเลขแปดท้ายนี่แหละครับ ตัวตนเป็นคน เลขแปดท้ายนะครับเป็นคนไหวพริบดีกล้าได้กล้าเสียมีความต้องการในใจเนี่ยแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจในสูงห้าวหาญใจกว้างนะครับ แต่แน่นอนว่าเวลาข้อด้อยของเลข แปดเนี่ยคือเขาเป็นคนที่เปิดโอกาสมากๆแล้ววันเปิดโอกาสเยอะๆเนี่ยทำให้มันก็เจอทั้งอุปสรรคปัญหาทางออกอะไรพวกนี้มันก็ร่วมๆกันไปหมดคือคุณเลือกทุกอย่างเอาทุกทางอ่ะ เพราะนั้นมันก็ต้องมีบ้างเรื่องอุปสรรคปัญหามันเข้ามาตลอดอยู่แล้ว พอคุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเองอ่ะพอไม่ได้ปิดกั้นปุ๊บแต่มันก็ดีดีตรงที่ว่า ก็ลองดูเกิดมีปัญหาอะไรภายภาคหน้าเราจะได้แบบฝึกในการใช้ชีวิตฝึกในการ แก้ปัญหาที่เราไม่เคยเจอมาก่อนอะไรเงี้ย แรกๆนะครับเลขที่เป็นเลขธาตุลมเนี่ยอย่างเช่นเลขสามหรือเลขแปดเงี้ยนะครับที่มันความคล้ายกันแรกๆเนี่ยก็ล้มลุกคลุกคลานตัดสินใจอะไรก็ค่อนข้างจะพลาดบ่อยๆแต่พอถ้าเกิดว่าเลขแปดเนี่ยท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าทำไปได้สักพักหนึ่งระยะหนึ่งจนเรื่องที่กำลังทำอยู่เนี่ยเกิดความคล่องความชำนาญแล้วเนี่ยเขาจะเป๊ะมาก บางคนยังพอรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนมีเซนส์เลขเก้าแต่จริงๆเขาเคยทำมาแล้ว คนที่เคยทำแล้วจนบ่อยแล้วทำจนเป็นสัญชาตญาณเนี่ย คราวเนี้ยนี่แหละคือสุดยอดแรกๆมันล้มจริงๆล้มลุกคลุกคลานเพราะไม่เคยเหมือนเราถีบจักรยานแรกๆก็ต้องมีล้มแต่พอนานๆวันเข้าการตัดสินใจพวกเนี้ยมันจะกลายเป็นเหมือนระบบอัตโนมัติปึ้ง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 เคยทำมาก่อน เรียกได้ว่าเหมาะกับคนที่มีประสบการณ์ชีวิตสูงพอสมควรถ้าเป็นเลขแปดท้ายนะครับแล้วจะดีมากนะ รู้ว่าอะไรควรไม่ควรแล้วก็ตั้งสติให้ดีกลุ่มเลขเนี้ยไอ้ลงท้ายเลขเนี้ยโอเคแน่นอนสำหรับผมนะ ตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขหกอ่านายกิ๊บเป็นคนเปิดกว้างนอกจากเลขแปดแนวคิดเขาจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมีจินตนาการในหัวสูงคิดอะไรมักจะ ให้มันตอบโจทย์อย่างที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นผมเคยพูดว่าหกเก้าเนี่ย หาทางออกเพื่อให้มันดีที่สุดเนี่ย อาการคล้ายๆกันหกแปดกับหกเก้าตรงที่ว่าหกแปดเนี่ยแต่หกแปดเนี่ย ได้เยอะกว่าก็คือได้ทั้งความอยากจะทำอยากจะต้องการอยากจะโลกทัศน์นี่กว้างสูงสุด มองในมุมดีคือเป็นคนที่โลกทัศน์กว้างมาก หาอะไรก็ตามเตะเข้าประตูตัวเองให้ได้หาทางให้มาซึ่ง ถ้าเป็นมุมมุมมุมดีหน่อยก็พวกรายได้นะก็ช่องทางในการหารายได้เยอะหรือว่าพวกโอกาสในการทำงานมีตลอดเป็นคนคิดตลอดครับคิดว่าจะต้องทำอะไรนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลาแล้วสิ่งนั้นที่ทำอ่ะ ก็จะต้องตอบโจทย์ความรู้สึกว่าเขาอ่ะจะต้องได้สิ่งนั้นกลับมากลับมาอยู่ตลอด ผมมองแบบแบบศาสตร์ที่ผมดูนะแต่คราวเนี้ย มันก็เหมือนกับเป็นการสอดคล้องผมก็ไปมองกลับไปที่หกแปดที่ คนชนชาติชนเชื้อสายจีนอ่ะเขาชอบกันศาสตร์จีนอ่ะเขาชอบกันมันก็มีอาการแบบคล้ายๆกันอะไรก็ได้หาทางมาเยอะให้มันเข้ามาหาตัวเองอ่ะ นั่นแหละหกแปดจะเป็นงั้นคือแล้วผมบอกตลอดว่าเลขมันบอกไม่ได้ว่าคุณมีหกแปดแล้วคุณจะเป็นคนไม่ดีนะ คุณเป็นคนดีก็ได้ครับคุณเป็นคนดีแล้วคุณมีเลขเนี่ยก็เท่ากับคุณพยายามหาทางที่มันที่มัน เชิงบวกอะ เข้าหาตัวเองวิธีไหนก็ได้มันอาจจะหาเงินด้วยวิธีสุจริตแต่หาหลายๆทางอะหาเยอะๆไม่ได้หาอย่างเดียวขยันมากอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนไม่ดีแน่นอนวิธีไม่ดีมันก็เอาถูกไหม <laughs> เออมันก็เลยกลายเป็น เลขที่บางคนก็ยังติดอยู่ว่าเอ้ยมันเป็นเลขไม่มงคลนะอย่าหามาใช้เลยแต่สำหรับผมนะ มงคลอยู่ที่คนนะไม่ใช่ที่เลขถ้าคุณเป็นคนดีต่อให้เลขอะไรมันก็จะเป็นคนดีมันจะไม่มีทางทำให้เลขจะไม่มีทางทำให้คุณเป็นคนไม่ดี เลขมันแค่บอกแนวทาง นึกภาพออกไหมเออมันจะมีสองด้านนะสำหรับคนที่อยู่ในชั้นเรียนจะทราบดีเวลาคุยสอนอ่ะตำแหน่งต่อมาการถ่ายทอดเป็นเลขห้า นะครับการถ่ายทอดเป็นเลขห้า นึกภาพว่าคนเนี้ยอยากได้อะไรก็พยายามหาเข้ามาสิ่งที่ดีที่สุดแล้วจะเวลาที่อธิบายต่อไปจะต้องประมาณไหนอะไรยังไงเขาจะค่อยๆทำ ไม่หยุด มีแนวคิดไอเดียยิ่งได้เป็นห้าหกแปดก็คือหาไม่หยุด ถ้าเป็นเรื่องเงินนะหาไม่หยุดเรื่องงานก็หาโอกาสทำไม่หยุดทำไปเรื่อยๆค่อยๆทำค่อยๆทำให้มันเป็นระบบระเบียบแล้วเวลาถ่ายทอดอะไรออกไปว่าจะต้องถ้าเขาต้องการอะไรเขาจะถ่ายทอดให้คนอื่นเข้าใจ ได้อย่างลึกซึ้ง ประมาณไหนอะไรยังไง ถ้าเป็นคนเห็นคนใช้จริงใช้ห้าหกแปดไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคนนี้เก่งจังทำไมคนนี้สามารถอธิบายสิ่งที่อยู่ในหัวให้เราเข้าใจได้เพราะจุดตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งการถ่ายทอดและเป็นลักษณะของเลขครู เพราะนั้นคิดจะทำอะไรถ่ายทอดให้เราเข้าใจได้เป็นอย่างดี เหมาะทั้งคนที่บริหารจัดการเองหรือคนที่ทำงานในการ connection กับคนอื่นก็ทำได้ดีนะครับ แล้วจุดทีเด็ดของกลุ่มนี้ก็คือด้านถนัดเขาเป็นคนที่ เก่งเกี่ยวกับงานที่เกี่ยวกับการสร้างสรรค์ทุกประเภทนะครับอะไรก็ตามที่ทำอยู่มักจะออกมาตอบโจทย์และดูดีกว่าคนทั่วไปเสมอ เวลาหกตกตำแหน่งเนี้ยมักจะดูดีมักจะทำให้คนรู้สึกว่า มักชอบว้าวอ่ะเอ้ย เหมือนสมมติว่าเราทำข้าวผัดกะเพราคนเลขหกที่ตกตำแหน่งนี้คือ หน้าตาก็ เหมือนกะเพรานะแต่พอกินเข้าไปเอ้ยรสชาติมัน กลมกล่อม ต่างจากกะเพราทั่วๆไปนึกภาพออกใช่ไหมเออไม่ได้มีกลิ่นกะเพรากินอะไรแต่แบบมันมีกลิ่นของอะไรนะเครื่องเทศตัวนี้เพิ่มมานี่อ่าทำให้คนรู้สึกแบบ หรือการผัดหรือการ ใส่น้ำหนักมืออะไรพวกเนี้ย มันทำให้ คนเลขหกเวลาทำอะไรออกมามันจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นมันจะดูแบบ น่าสนใจคนก็จะกลับมาชื่นชมผลงานอยู่เรื่อยๆถ้าเป็นการค้าขายมันก็เหมาะเลขหกตำแหน่งเนี้ยมันก็เหมาะคนก็จะกลับมาชื่นชมสิ่งที่คุณทำอยู่เรื่อยๆว่าจะเป็นอาหารว่าจะเป็นเสื้อผ้าว่าเป็นอะไรที่มันจรรโลงใจคนเลขหกจะทำได้ดีตรงนี้ ยิ่งเป็นห้าหกแปดทำอะไรตอบโจทย์ตัวเองได้เป็นระบบระบบระเบียบเป็นขั้นเป็นตอน นะครับแล้วจัดหนักจัดเต็มตลอด เสริมกำลังสิ่งที่ตัวเองจะเป็นให้มันเป็น <coughs> ให้มันลงตัวตลอดเวลา นั่นแหละ นะครับเวลาคิดทำอะไรทำเลย ทำเลยแต่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป จนเป็นที่ประจักษ์ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเอ้ยไอเนี่ย มันเหมือนมีแรงขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลานะครับทำไงก็ได้ให้ที่เขาทำอยู่คิดอยู่เนี่ยให้มันลงตัวได้ตลอดเวลานะครับนั่นเป็นที่มาของที่ผมตั้งชื่อว่า เล่นใหญ่ให้ลงตัวนั่นแหละครับ พลังผลักดันเต็มที่เนาะสำหรับตัวท้ายแต่แน่นอนครับ เอ่อมันก็จะมีด้านด้อยคือ ให้ระวังว่า คนจะเป็นคนมั่นใจมากอะไม่ค่อยฟังใคร ทำอะไรก็ทำไปเรื่อย หรือว่าให้ระวังเรื่องของการที่สมมติเราชอบจะทำอะไรแล้วไปเจอคนที่แบบชอบสไตล์เดียวกันหรือเขา รู้ว่าเราชอบอะไร ให้ระวังหน่อยเพราะเราจะแบบกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยเหมือนจะหาพวกอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเขารู้เรามากเกินไปเนี่ยอันเนี้ยไม่ดีละเพราะเราจะเป็นคนแบบชอบเสี่ยงไงหกแปดยังไงก็ชอบเสี่ยงอยู่แล้วนะครับชอบเสี่ยงว่าจะต้องทำธุรกิจกับคนนี้อะไร ให้ให้พึง ให้พึงไว้ตลอดว่าต้องใช้สติในการคบหาดูใจคนด้วยเพราะเราแปดท้ายอ่ะคนแปดท้ายมันเปิดโอเพนเนาะ อาจจะต้องเจอคนจริงใจไม่จริงใจบ้างก็ใช้ วิจารณญาณของตนเองให้ดีแล้วจะดีครับแล้วจะดีอย่ามั่นใจจนเกินไปหกแปดกับห้าแปดไม่ต่างกันในเรื่องของความมั่นใจในตัวเองอะ จะแบบชอบติดประมาทหน่อยๆถ้าไม่ติดประมาทได้จะดีมากครับสำหรับ กลุ่มนี้นะครับนี่คือสี่ตัวท้ายส่วนบุคลิกภายนอกเขาเป็นคนที่วางตัวดีแต่งตัวดีจัดหนักจัดเต็ม full option ตลอดแต่งตัวแบบเวอร์วังอลังการนิดนึงแต่สามารถออกงงออกงานได้ตลอดเวลา อ่านึกภาพไหมคือชุดเขาแต่ละชุดหรือว่าการแต่งกายเขาแต่ละที่สามารถไปได้ทั้ง ที่สถานที่ทำงานสถานที่คือใส่ชุดนี้แหละแต่ว่าไปทำงานก็ได้ เขาเป็นคนที่ชอบใส่ชุดที่สามารถไปทำงานได้แล้วก็ไปปาร์ตี้ได้เหมือนกัน นึกออกใช่ไหมเปลี่ยนนิดปรับนิดหน่อยในร่างกายอาจเสริมนี่คือ เขาเป็นคนที่จัดเต็มตั้งแต่เช้าอ่ะ แล้วก็ก่อนที่ออกจากบ้านเขาจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีอ่าแต่งหน้าแต่งตัวทาปงทาปากอะไรถ้าเป็นผู้หญิงนะผู้ชายก็มีชุดอะไรอาจจะมีอยู่ในรถด้วยอะไรเงี้ยเวลาไปไหนมาไหนก็ เน้นแบบให้ตัวเองดูดีตลอดเวลา ถือว่าก็เป็นสายเสน่ห์สายหนึ่งนะ ให้นึกถึงภาพทรงอาซออาเซียอะไรพวกเนี้ยแต่ไม่ใช่อาเซียฮีโน่อะไรนะไม่ใช่แบบ แหวนเต็มมือไม่ใช่อย่างนั้นคือทรงบูติกอะทรงแบบ ดูเป็นผู้ดีหน่อยนะหกห้าหกแปดจะทรงนั้นสำหรับบุคลิกภายนอกนะครับสีต้นหน้าอ่ะเรื่องเสริมเรื่องต่อไปนะครับเรื่องของการเงินนะคนคนนี้หาเก่ง หาเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนหาเก่งและหาทีได้เยอะๆเต็มสิบผมให้สิบนะเรื่องหาเต็มสิบให้สิบเลย หาเก่งมากแล้วมีช่องทางว่าต้องหาอะไรไงเนี่ยโอ้โห เยอะแต่คราวเนี้ยวิธีบริหารจัดการถึงจะมีหกห้า ถึงสองคู่แต่นี่ มันเป็นหกแปดครับหกแปดนี่คือเลขใช้จ่าย ก็บวกลบคูณหารนะผมมองว่ากลุ่มนี้ผมยัง ยังให้ ไม่ถึงเก้านะเพราะผมให้ระวังการใช้จ่ายออกเพราะคุณเป็นคนที่ถ้าเกิดอยากจะจ่ายคุณจ่ายเลยอ่ะ คุณจะไม่ได้คิดอะไรมากอ่ะถ้าชอบคือใช่ใช่คือจ่ายนั่นแหละก็ให้ระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเต็มสิบผมให้สัก แปดจุดห้า แล้วกันแปดจุดห้า <laughs> นะครับ เพราะว่าถือว่าจะหาเก่งแต่ว่าต้องลบแปดถึงแปดจุดห้าเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับให้ระวังนิดนึงการจ่ายออกนะสำหรับเรื่องของการเงินสุดท้ายเรื่องของความรัก ถ้าเป็นคนดีคือดีมากคนนี้รู้จักว่าจัดแจงยังไงคุยอะไรกับใครยังไงเนี่ยแล้วเป็นคนเปิดเผยเปิดเผยแบบตรงไปตรงมาว่าจะต้องแบบไหนเมื่อไหร่ยังไง ทำไมอย่างเงี้ยนะครับจะประมาณนี้ นะครับจะเป็นคนประมาณนี้แต่คราวเนี้ย ถ้าเป็นคนไม่ดีอันนี้น่ากลัวรู้ว่าจะต้องวางตัวยังไงไปกับใครไปเมื่อไหร่ไปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย นึกภาพออกไหมเขาจะเป็นคนประมาณนี้ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะน่ากลัวเหมือนกันถ้าเป็นคนไม่ดีมีหกแปดในพวกนี้มันเปิดตัวอยู่แล้วเปิดใจอยู่แล้ว นะครับอ่ะนี่คือ ภาพรวมทั้งหมดของเลขวันนี้ที่นำมาฝากกันน่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยถ้ามีข้อสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะสามารถสอบถามก็มาได้ทาง Channel YouTube kruakeforecast เพจ Facebook นะครับ kruakeforecast นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีมีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีครับ